Let's slow it down little bit ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิด Let's slow it down little more ขับรถเมาเหล้าเป่าแอล
สวัสดีค่ะ พบกับเราเช่นเคยนะคะกับช่อง N BIKE CHARAN วันนี้เหมือนเดิมค่ะ N BIKE CHARAN เรามีรถบ้านเกียรติเอสภาพสวยๆ มานำเสนออีกแล้ว และวันนี้ช่วงนี้เราแบบว่ามากับ Honda ตลอดเลยเนาะแล้ววันนี้ก็เช่นกันนะ ขออีกหนึ่งวันนะคะ สำหรับใครที่เป็นสาวก Honda นะคะสี่สูบเรียงเสียงหวานวันนี้ ทางร้านเรามีเจ้า CBR 650R มานำเสนอนะคะ และวันนี้ คือแบบว่าใครที่ชอบแบบว่าความดำดุนะคะ ห้ามพลาดสำหรับเจ้าคันนี้ โอเค เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมตัวรถโดยรอบก่อน แล้วเดี๋ยวจะพามาชมของแต่งของเจ้าคันนี้ค่ะ ไปค่ะ จ้าจากที่ได้ชม ตัวรถโดยรอบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เฮ้ย อยากรู้แล้วสิ ว่าเจ้าคันนี้ชื่อเสียงเรียงนามมายังไงนะคะ คันนี้เป็นรถเพื่อนพี่ไผ่นะคะ รถเพื่อนพี่ไผ่ซึ่งไปออกทริปด้วยกัน แรก ๆ ก็คือขับด้วยกันแต่หลังๆ เริ่มไม่ขับแล้ว เริ่มจอดและคลุมผ้าสตาร์ทเครื่องวอร์มเครื่องดูแลอย่างดีนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ CBR 650R นะคะ ปี 19 เดี๋ยวเราไปชมของแต่งกันเลยไปค่ะ ไม่อยากพูดเยอะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ สีเดิมโรงงานนะคะ รถไม่มีล้มไม่มีชนหนักใดๆ ทางร้านเราการันตีนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าพาไปชมของแต่งกันเลยเริ่มตั้งแต่โซนด้านหน้านะคะ มีครอบถังคาร์บอนนะคะครอบฝา กันรอยฝาถังน้ำมันนะคะอ่ะขออนุญาต โชว์เลขไมล์กันก่อนเลย ไมล์เพียง 25,015 กิโลนะคะ คือไมล์แค่นี้เองนะคะ โอเคค่ะ ไป อ้าว ตุ้มปลายแฮนด์แต่งนะคะของโมโตไนไล่มาโซนด้านหน้านะจ๊ะ ก็จะมีชิวหน้าแต่งนะคะ พร้อมด้วยสติกเกอร์แต่งด้วยนะ โอ้ย49เธอมาหล่อมากแต่งได้หล่อ อ่ะ อุดรูกระจกนะคะ CBR 650R ตรงรุ่น ไปมาจ้า อ้าว นี่เลยกาดหม้อน้ำ H2C นะคะโอ้ยแข็งแรงทนทาน ยางนะคะ ทางร้านเราเปลี่ยนให้ใหม่เช่นเคยนะคะ นี่ไปเลยหน้าหลัง พร้อมขับขี่ดูสีใหม่ขนาดไหนดูจุด mark เขาแบบว่ายังเดิมทุกจุดเลยอะ่ะ เออ ดูเด้ ดูเซดูเซอ้าว ครอบแข้งคาร์บอนนะคะ และ สิ่งที่แม่ค้าชอบนะคะ นั่นก็คือ ท่อแต่งนะคะของพี่แมน Tronspeed นะคะ ซึ่งรู้ๆกันอยู่เนาะ อ้าวทรงปลายกลวยนะคะ ปลายกลวย โอ้ดูสิ ดู กริบมาก อ่ะ ท้ายสั้นนะคะ ท้ายสั้น มีไฟสองป้ายให้ด้วยนะจ๊ะ อ้าวโซ่สเตอร์ก็ยังเหลือๆนะมืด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  อ่ะไล่มา เฮ้ยคันนี้เขามี quickshift ให้ด้วยนะจ๊ะ ของ Endser นะ ซึ่งพี่ไผ่เขาการันตีแล้วว่าคันไอยี่ห้อเนี้ย เตะดีมาก อ้าว ครอบแข้งคาร์บอน นะจ๊ะ โอ้โห คันนี้ คือแบบว่าแต่งเขาแต่งสติกเกอร์มาได้แบบว่า หล่อหล่อเข้ากับตัวรถจริงๆนะคะ โอเค สำหรับของแต่งของเจ้าคันนี้ก็แบบว่าหล่อลงตัวตามนี้เลยนะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้กันต่อเลยไป ค่ะ ก่อนที่จะไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้นะคะ แม่ค้าขอแจ้งก่อนว่าแม่ค้าสูง 160 นะคะ ความสูง 160 กับเจ้า CBR 650R คันนี้จะอยู่ประมาณไหน เดี๋ยวไปชมกัน คันนี้แม่ค้าลืมแจ้งไปว่าเป็นรถมือเดียวนะคะ บุ๊คคู่มือกุญแจศูนย์2ดอกมีครบ โอ้โห พร้อมๆกันไปเลยนะ ไปค่ะ เฮ้ย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็พอดีเหมือนเดิมนะคะสำหรับแม่ค้าคือแบบว่า เอ้ย มันพอดีอ่ะไอ้ความสูง 160 เนี่ยยังไงก็ได้แน่นอนนะคะ มาจากระบบไฟติดครบทุกจุดนะคะ ไฟผ่าหมาก ไฟสูงไฟต่ำนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โอ้ยเสียงตาใสๆมีของแท้ <laughs> โอเคจ้าไปฟังเสียงเครื่องกันเลย โอ้ยเสียงท่อ เธอทั้งลั่นทั้งนุ่ม ของเขาดีจริงอ่ะ โอเคจ้ะเดี๋ยวสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจเจ้าคันนี้เดี๋ยวแม่ค้าไปเปิดราคาให้เดี๋ยวนี้เลยไปจ้ะเฮ้ย เพิ่งสังเกตเห็น เธอ เราจะบอกว่าพวงกุญแจเขานะ ทำมา ป้ายทะเบียนของรถเลยนะจ๊ะ <laughs> น่ารักอ่ะ
Wow.
โอเคค่ะไปไปไปเดี๋ยวไปกันต่อ ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะมาเปิดราคาสำหรับเจ้าคันนี้ให้นะคะ สำหรับราคาเงินสดนะคะเพียง 199,000 บาทนะคะส่วนท่านไหนที่ต้องการจะจัดไฟแนนซ์เฮ้ยเราเพิ่งได้ข่าวมาแว่วๆจากข้างในเมื่อกี้เขาบอกว่า คันนี้นะให้ออกรถ0 บาทไปเลยส่วนผ่อนนะคะก็ตกอยู่ที่ประมาณ 5,100 นิดๆ60 งวดหรือ 5,800 นิดๆ48 งวดเฮ้ยใครสนใจรีบเลยนะคะสำหรับ รถที่นี่มาเร็วไปเร็วนะคะใครสนใจอยากจะเข้ามาดูเข้ามาได้เลยหรืออยู่ไกลสามารถวิดีโอคอล ขอดูรถได้นะคะเพราะว่าลูกค้าหลายท่านนะที่ซื้อรถจากร้านเราโดยการวิดีโอคอลแล้วก็บอกกลับมาทุกคนว่าตรงปกมากโอเคจ้ะเดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้แม่ค้าขอ จบรีวิวสำหรับเจ้า CBR 4 สูบเรียงเสียงหวานคันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าแม่ค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง N BIKE CHARAN เหมือนเดิมถ้ายังไงเข้ามาทักทายหรือคอมเมนต์กันได้นะคะ แม่ค้าฝากไว้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ค้าจะมาเรื่อยๆนะคะไม่หายไปแล้ว จากที่หายไปนานแสนนานโอเคค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ